Dollar Index คืออะไร แล้วมีปัจจัยไหนบ้างที่จะทำให้ Dollar Index ขึ้นหรือลง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
Money doesn't grow on trees. It evolves with trading. Join today with a small investment of five hundred dollars and increase your saving by trading. C J C Markets. Trade smart, trade different.
ตัว US Dollar Index เนี่ยนะคะ เขามีชื่อย่อนะคะว่า Dollar Index USDX DXY DI หรือเรียกว่าดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐค่ะ จะอะไรก็ตามแต่มันคือ US Dollar Index นะคะ มันก็คือค่าเงิน US Dollar แต่ว่าด้วยความที่เป็นค่าเงินเนาะ มันจะต้องมีหลาย ๆ สกุลเงินมา weight ค่ะ จะขึ้นลงเองไม่ได้นะคะ ซึ่งตะกร้าเงินที่ว่ามีสกุลเงินไหนบ้าง นี่เลยค่ะ สกุลเงินที่ว่าเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ หก สกุลเงินค่ะ ก็คือยูโร Japan ปอนด์นะคะ แคนาดา สกุลเงินของสวีเดน แล้วก็สวิสฟรังนะคะ โดยคุณจะเห็นว่ายูโรเนี่ย weight น้ำหนักหนักกว่าเพื่อนเลยทำให้เวลาเมื่อไหร่ที่สกุลเงินยูโรเขาแข็งค่า มันก็เลยกดดอลลาร์ให้อ่อนนะคะ เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะสุด เห็นไหม ถัดลงมาก็จะเป็น Japan ปอนด์แคนาดา ตัวนี้เป็นของสวีเดนค่ะ แล้วก็เป็นฟรังก์สวิสที่น้อยที่สุด แต่ว่าโลกมันได้เปลี่ยนไปแล้วเนาะ ตอนนี้เนี่ยภาพรวมของภาพสหรัฐอเมริกาเองเขาก็ไม่ได้แบบค้าขายกับสวิตเซอร์แลนด์กับสวีเดนมากสักเท่าไหร่ หลาย ๆ นักวิเคราะห์มองว่า เอ๊ะ น่าจะ weight กับตะกร้าเงินสกุลอื่นได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนนะคะ ยังเอามาตรฐานนี้อยู่เนาะ อันนี้ก็ยังเป็นมาตรฐานนี้นะคะ ดังนั้นเวลาคุณจะดูว่าสกุลเงิน US ดอลลาร์มันแข็งค่าหรืออ่อนค่า ก็ต้องดูสกุลเงินเหล่านี้ช่วยด้วยค่ะ เพื่อบอกว่าเขาอ่อนค่าหรือแข็งค่านะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูสูตรการคำนวณ US Dollar Index กันนะคะ ก็คือเริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ ห้าสิบจุดหนึ่งสี่สามสี่แปด คูณด้วยสกุลเงินเหล่านี้ยกกำลังตามนี้ อ้าว บางตัวยกกำลังติดลบ บางตัวยกกำลังเป็นบวก ทำไมอ่ะ เพราะว่าตัว ยู เอส อ่ะมันเป็น cross currency แต่บางครั้งเนี่ย ยู เอส มันเป็น base currency ทำให้การยกกำลังเนี่ยบางอันมันก็เลยติดลบ บางอันก็เลยติดบวกเนี่ยค่ะ ทีนี้แล้วทำไมเป็นเลข ห้าสิบ เลข ห้าสิบจุดหนึ่งสี่สามสี่แปด เนี่ยก็คือเลขที่บอกว่า US Dollar จะเริ่มที่ค่ากลาง หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ แบบนี้นะคะ แบบนี้นี่คือค่ากลาง นี่คือที่ หนึ่งร้อย US Dollar ถ้าหากว่าเกิน หนึ่งร้อย แสดงว่า US Dollar Index แข็งค่า แต่ถ้ามันต่ำกว่า ร้อย คือมันอ่อนค่า แข็งค่าสุดก็คือตอนปี สอง พันห้าร้อยยี่สิบแปด อยู่ที่ หนึ่งหกสี่จุดเจ็ดสอง อ่อนค่าสุด อ่อนค่าที่ เจ็ดสิบจุดหกเก้าแปด วันที่ สิบหก มีนาปี ห้าหนึ่ง วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ ตอนนี้อยู่เท่าไหร่ ตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบจุดสองสาม อ่อนหรือแข็ง ต่ำกว่าร้อยก็รู้คร่าวๆนะคะ ประมาณนี้นี่คือ US Dollar Index ทีนี้ค่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าอะไรที่ทำให้ US Dollar เขาแข็งค่าหรืออ่อนค่า ปัจจัยหลักๆเนี่ยค่ะ เวลา ยู เอส จะแข็งค่าเนี่ยก็คือนี่เลยเชื่อว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะเติบโต เวลาเศรษฐกิจจะเติบโต คุณจะต้องดูอะไรบ้าง ดอกเบี้ย เงินเฟ้อ การว่างงาน ความเชื่อมั่น จี ดี พี ห้า ตัวนี้ถ้ามันออกมาทำในทิศทางที่เศรษฐกิจเติบโต มันก็จะทำให้ ยู เอส Dollar แข็งค่า อีกอันนึงก็คือคนกลัวการลงทุน เก็บเงินเอาไว้ในกระเป๋า แล้วสกุลเงินไหนที่คนเก็บไว้มากที่สุดก็คือ ยู เอส Dollar ประเด็นเนี้ยก็คือจะทำให้ ยู เอส Dollar แข็งค่า แต่ในทางกลับกัน อะไรที่ทำให้ ยู เอส Dollar อ่อนค่า ก็คือเศรษฐกิจสหรัฐอ่อนแอ เหมือนเดิมค่ะ ดอกเบี้ย เงินเฟ้อ จี ดี พี ว่างงานความเชื่อมั่น ทั้งหมดทั้งมวลคุณสามารถกลับไปดู Trip and Trick คลิกก่อนได้นะนี่บอกไว้แล้ว เนี่ยแหละเป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้ ยู เอส Dollar อ่อนค่านะคะ แล้วก็อย่าลืมมันก็จะมีประเด็น demand supply ด้วยใช่ไหมคะ ถ้าหากว่า supply เยอะๆ ก็จะทำให้ค่าเงินอ่อนเนาะ แต่ว่าถ้าหากว่า supply น้อยลงก็จะทำให้เงินแข็งค่านั่นเองค่ะ แล้วถ้า ยู เอส Dollar เขาแข็งค่า ใครบ้างอะที่จะอ่อนค่าก็ตามนี้เลยค่ะ สกุลเงินที่เอาไว้ weight กับ ยู เอส Dollar แล้วก็ยังมีเหล่าสินค้าที่เป็น commodity ไม่ว่าจะเป็นแร่ทองคำเงินหรือว่าน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็น Brent หรือ ดับเบิลยู ที ไอ นะคะที่เอามาชนกับ ยู เอส Dollar และในทางกลับกันถ้าหาก ยู เอส Dollar เขาอ่อนค่า สินค้าเหล่านี้ก็จะแข็งค่าขึ้นนั่นเองค่ะ และในช่วงที่ทั่วโลกได้รับผลกระทบวิกฤตโควิด สิบเก้า คุณจำได้ไหมว่าตอนแรกเนี่ยโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเกิดฝั่งเอเชียก่อนใช่ไหมคะ อยู่แถวจีนใช่ไหม พอแถวจีนปุ๊บเนี่ยมันก็เลยส่งผลให้สกุลเงิน ยู เอส Dollar เขาแข็งค่าขึ้น วันเวลาผ่านไปโควิด สิบเก้า มันไม่ได้อยู่เพียงแค่ฝั่งเอเชีย เริ่มมาที่ฝั่งสหรัฐฝั่งยุโรป เป็นไงคะ ยู เอส Dollar ปรับอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง สินทรัพย์ที่เอาไว้ weight กับดอลลาร์อย่างหนึ่งก็คือทองคำเลยทำให้ช่วงปีที่ผ่านมาทองคำปรับแข็งค่าขึ้น แต่ว่าดอลลาร์ก็ปรับอ่อนลงนั่นเอง อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลกระทบชัดเจนกับสกุลเงิน ยู เอส Dollar นะคะทีนี้เรามาดูกราฟ ยู เอส Dollar Index กัน ภาพรวมดอลลาร์ค่ามาตมาตรฐานของเขาก็คือ หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ ปัจจุบันดอลลาร์อยู่ที่ เก้ สิบจุดสองสองเก้า ซึ่งถือว่าต่ำมาก ก็แสดงว่าตอนนี้ US ดอลลาร์เขาอ่อนค่า ทีนี้ถ้า US ดอลลาร์อ่อนค่า ตามที่บอกใครนะจะแข็งค่า ตามนี้เลย เห็นไหม US ดอลลาร์อ่อน ส่งผลให้สกุลเงินที่เอาไว้เป็นตะกร้า weight น้ำหนักกับ US ดอลลาร์มันแข็งค่าขึ้น ก็ใครบ้างอะหลักๆ ยูโรใช่ไหมคะ ยูโรมีมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ เห็นไหมยูโรก็แข็งค่า ถัดมาก็คือปอนด์แคนาดา เห็นไหมแข็งค่าชัดเจน แล้วคุณก็สามารถเปิดกราฟดูได้ว่า Japan เป็นยังไง ฟรังก์สวิสเป็นยังไง ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะเป็นทิศทางที่ปรับขึ้นแบบนี้เช่นกันค่ะ และแน่นอนนะคะ trick ดีๆ แบบนี้ค่ะ อยู่ในหนังสือ Forex War นะคะ ถ้าคุณยังไม่มีก็สามารถหาดาวน์โหลดได้แล้วตามแอปพลิเคชันนี้นะคะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยค่ะ และอีกครั้งนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ มีคำถาม คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย หรืออยากจะแชร์เรื่อง US Dollar Index ว่ามันมีประเด็นเล็กๆ น้อยๆอะไร ก็แชร์ด้านล่างได้เลยนะคะ เอาล่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
C J C Markets is a leading global financial institution that has granted a derivatives issuer license issued by the Financial Markets Authority, New Zealand. C J C Markets has a wide range of products, latest technology platform, and eminent customer service. C J C Markets offers superior execution, competitive spreads, and low transaction costs. C J C Markets. Smart trading, smart life.